แผ่นปูที่เราปูเนี่ยขนาด 40 คูณ 40 เซนก็เราซื้อมาแผ่นละ 32 บาท
สวัสดีครับผมตั้มนะครับ
สวัสดีค่ะอูค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราย้ายเข้ามาอยู่บ้านได้สักพักหนึ่งแล้ว วันนี้เราก็เลยจะมาเริ่มทำสวนรอบๆบ้านกัน ซึ่งสวนที่แรกที่เราจะทำนะคะ ก็คือสวนหลังบ้านด้านนี้ค่ะ
เรียนตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ
โดยที่สวนด้านนี้นี่นะคะ เราจะทำเป็นสวนครัวค่ะ แต่ว่าสวนครัวที่เราจะทำเนี่ยมันจะไม่ใช่สวนที่แบบว่าเป็น
ส่วนครัวจ๋า
ไม่ใช่แบบปลูกผักกับพื้นอะไรอย่างนี้เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ
เอาเป็นสวนแบบ มองแล้วสวยด้วยเอาง่ายๆประมาณนั้น
ก็คือเป็นสวนสวยที่กินได้ด้วย
แล้วก็
แล้วก็เหตุผลที่อูทำตรงนี้ก่อนเนี่ยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเดินลงหลังบ้านเนี่ยช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนด้วยใช่ปะ
ใช่พื้นตรงนี้มันเป็นทรายเป็นดินฝนตกนี่คือเป็นโคลนอ่ะพอเวลาเดินขึ้นมาใช่ป่ะเราก็จะเหยียบโคลนเหยียบดินอะไรมาด้วยเห็นไหมเนี่ยเป็นโคลนเป็นอะไรทั้งนั้นเลยตรงนี้ก็เป็นรางน้ำลงมาด้วยครับเราก็จะปรับตรงนี้ให้เป็น hardscape ก่อนแต่เราไม่ได้เทปูนไม่ได้เป็นพื้นกระเบื้องอะไรที่แบบเป็นแบบจริงจังอะนะก็จะให้มันสามารถซึมน้ำซึมผ่านได้ด้วยแล้วก็เป็น hardscape ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นกึ่งๆแนวจัดสวนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมี แผนที่จะทำตรงนี้เป็น hardscape ก่อนเป็นส่วนแรกเลย ร้านนี้ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับเป็น แผ่นปูทางเดินนะ กว้าง 40 คูณ 40 ตรงนี้ก็ประมาณ 11 12 ตารางเมตรอะไรประมาณนี้ครับก็ใช้อันนี้ 70 ก้อนนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างมันก็มากองอยู่ตรงนี้แหละเหตุผลหลักๆที่เราทำข้างหลังก่อนเนี่ยผมก็อยากจะบอกใครหลายคนเลยนะ เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ขนมาทำครั้งนี้มันหนักมาก อย่างอันนี้ก้อนละ15 กิโลนะ เบ็ดเสร็จตรงนี้เห็นตรงนี้ตันกว่า ใช่ ตอนผมขนเข้ามาเนี่ยผมก็ขนมาเอารถมาจอดตรงนี้เลยและทรายเนี่ยเพิ่งมาส่งมาเช้าสังเกตทางรถที่ทรายไปเข้ามาดำนะครับ คือเข้ามาแทบไม่ได้นี่คือครึ่งนึงนะอีกครึ่งนึงอยู่หน้าบ้าน เขาเลยเอามาลงตรงนี้แล้วก็ให้เราสามารถขนเข้าไปได้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำแบบสเปะสปะนะทำข้างหน้าก่อนตรงนี้ปลูกต้นไม้ไปก่อนแล้วสุดท้ายรถเข้ามาไม่ได้คุณจะต้องขนทรายจากหน้าบ้านนู้นน่ะ เข้ามาตรงนี้ซึ่งมันไกลมากและมันจะเหนื่อยมากเพราะว่ามันหนักมากนะครับก็เนี่ยครับเป็นเหตุผลที่เราเลือกทำข้างหลังก่อนเพื่อการขนวัสดุง่ายๆนะครับ
แล้วก็ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเริ่มปรับพื้นกันก่อนด้วยทรายนะคะ แล้วก็ทรายที่เราใช้เนี่ยก็เป็นทรายถม
ใส่ถม ก็จะถูกกว่าทรายก่อสร้างนิดนึงนะครับอันนี้ก็ถูกกว่าทรายก่อสร้างประมาณคันละ300แต่ว่าทรายมันก็จะเปื้อนๆหน่อยทรายไม่ได้ขัดอ่ะ
แต่ว่าข้อดีของทรายถมเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าทรายถมมันจะมีเหมือนแบบเศษดินเศษอะไรอย่างเงี้ยติดมามันทำให้เวลาเราถมไปแล้วอ่ะมันไม่ไหล
เศษดินเศษอะไรบ้าง มันแน่นกว่าด้วย
อ๋อมันแน่นกว่า
แล้วก็ทรายแบบนี้ปลูกหญ้าปลูกอะไรมันก็จะมีแร่ธาตุในทรายเยอะกว่าทรายที่เขาล้างออกไปแล้วเพราะมันมีส่วนผสมของดินบ้างอะไรบ้างมีเป็นก้อนๆนี่เห็นปะ เนี่ย ดินเลยอ่ะ พอถึงพื้นที่จริงเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังเลยนะผมจะบอกว่าก็คือ งานที่มันฝังอยู่ในดินแล้วเรามองไม่เห็นต้องเช็คก่อนข้างล่างว่าข้างล่างมันมีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ข้างล่างมันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 อย่างแหละง่ายๆคือน้ำไฟ แล้วก็ของผมจะมีปลวก ก็แค่นั้นนะครับคือเนี่ยมันเนี่ยคือท่อไฟแอร์ คือเราก็ต้องทำโดยที่ หลบมันแล้วอย่าไปกระทบกับมันเพราะข้างในมีสายไฟก็ค่อนข้างอันตรายแล้วก็มีงานท่อปลวกนะครับอันนี้ผมก็จะเอาท่อ PVC มาสวมไว้ก่อน ท่อปลวก เนี่ยเอาสวมไม่ได้เนี่ยปักไว้ก่อนกันมันไว้นะครับตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยของผมในบ้านเนี่ยมันจะมีระบบปลวกจากบริษัทมาด้วยว่าอันนี้คือเป็นเหยื่อล่อนะครับผมก็ต้องขุดตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ไปวางไว้ตรงอื่นเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขามาฝังตำแหน่งใหม่หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟจากแอร์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสำคัญเลยคือท่อน้ำเนี่ยก็ต้องดูให้ดีเลยว่ามันอยู่ตรงนี้นะให้ตรงนี้มันหลบหรือว่าจะปิดอะไรเนี่ยต้องไม่หนักเกินไปไม่งั้นถ้าข้อต่ออะไรมันหลุดเนี่ยงานช้างถ้ามันอยู่ข้างล่างนะแล้วก็บางบ้านจะมีอีกอย่างหนึ่งคือโซนเนี้ยความจริงมันจะต้องมีบ่อตอกกาว ของไฟ แต่ว่าซึ่งผมเข้ามาที่เนี่ยผมก็ไม่เห็นแล้วแหละว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าผมจำไม่ผิดดูจากบ้านหลังอื่นน่าจะอยู่แถวๆกับใกล้ๆปลวกไงนะแต่ตรงนี้เขาคงจะถมไปแล้วแหละ ซึ่งไม่เป็นไรยังไงก็ตอกอยู่ในดินอยู่แล้วขอเพียงมันอย่าหลุดก็พอ โอเคครับก็เท่านี้ข้อควรระวังที่เราจะต้องทำแล้วหลังจากนั้นคือปรับทราย ถ่ายระดับของการจัดสวนเนี่ยคุณไม่ต้องคิดเยอะเราทำเป็นสวนครัวก็ให้มันมองแล้วระนาบเลือกทางปูให้มันน้ำไหลออกไปทางไหนของผมก็ด้านนู้นก็จะมีท่อระบายน้ำอยู่ทางด้านนี้ ด้านนู้นก็ผมก็จะ slope ลงมาทางนี้นิดหน่อยให้น้ำมันตกลงมาแล้ว slope ออกไปเท่านั้นพอแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องเรียบแบบ เป๊ะ เพราะเราทำกันเองแล้วนะ งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มเคลียร์พื้นที่ก่อน แล้วก็จะเริ่มปรับทรายต่อโอเคนะก็คือถ้าใคร ให้เจ้าหน้าที่เขามาทำเนี่ย ก็ได้นะครับเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่เราทำเนี่ยแต่ต้องแจ้งเขาก่อนไง ของผมก็จะขุดออกไปก่อนให้เขา กลับมาติดตั้งทีหลัง ถ้าเราทำเองได้นะ ขุดให้มันหลวมๆแล้วก็ดึงออก แม่นี่ออกมาแล้ว ข้างในมันก็มีเหยื่อล่ออยู่ เรียบร้อย เบอร์ 6 ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนมาตักเองเพราะคนตักตกหลุมไปแล้ว หลุมที่ขุดไว้จะเอาไว้ปลูกต้นไม้นะ มีคนตกลงไป
ตกลง
นี่ขาไม่หัก แล้วลึกลึกมากเลยนะลึกแบบ40-50 เซนอะ
ลึกอ่ะลึกมากลึกเพราะว่ากะว่าจะเอาไว้ใส่เศษอาหารก่อนที่จะเอาต้นไม้ลงด้วย <laughs> โคตรลึกอ่ะ
เอาไป
โอเค
ดีขาไม่หัก
ยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรไม่เป็นแผลไม่เป็นไรมากทำต่อได้ค่ะ
แล้วตอนนี้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคอยดูคืนนี้นะต้องมีระบมมา
โอเคทำต่อทำงานต่อ
เซไปเซมาลงไปเฉยเลย ฮะ
15
15จริงเหรอ
จริง
ทำไมอ่ะ
15แน่นอน
เหรอ รู้ขนาดนั้นเลยเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราจะเริ่มปูแผ่นปูกันแล้วนะแผ่นปูที่เราปูเนี่ยขนาด40 คูณ 40 เซน ก็เราซื้อมาแผ่นละ32 บาทคือจริงๆอ่ะมีพี่รุ่นพี่เราคนหนึ่งที่อยู่บ้านโป่งเขาบอกว่าเขาซื้อร้านที่บ้านโป่งเนี่ย แผ่นละ25 บาท
ใช่แต่เกรดอาจจะไม่ดีเท่านี้เกรดของ
ไม่
SCG
เกรดของ SCG เป็นพวกติดแบรนด์
สตาร์ช้างใช่
เป็นพวกติดแบรนด์เปล่าไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเราอาจจะรีบทำก็เลย
เรา ถ้าเราเลือกเราซื้อ25 บาท
ก็อยากซื้อ25 บาท แต่ว่าเราอะรีบทำก็เลยไม่ได้ไปหาร้านที่มันถูกกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ราคาแพงหรอกมันก็เป็นราคาทั่วๆไปนี่แหละแต่ว่าร้านนั้นมันขายถูกไงใครที่อยู่บ้านโป่งก็ลองไปหาดูแล้วกัน
มาตรฐานทั่วไป แถว Fish Village หรืออะไรสักอย่างแหละ
แถวฟิตวิลเลจใช่แถวฟิตวิลเลจนะคะ แล้วก็จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใครจะซื้อพวกของอย่างนี้นะ อย่าไปซื้อตามร้านขายต้นไม้ ให้ไปซื้อตามร้านก่อสร้าง เพราะว่ามันจะถูกกว่า
ร้านที่ขายเฉพาะอ่ะมันจะถูกกว่า
ใช่ มันจะถูกกว่า ถ้าไปซื้อตามร้านต้นไม้เนี่ย
ใช่
มันจะได้ราคาแพงกว่านี้
ใช่ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยเราจะมี ถ้ามีใครแบบมีค้อนยางอันใหญ่ๆนะที่อันใหญ่ๆอันนี้มันอันเล็กๆเราซื้อมา นิดหน่อย ใช้ค้อนยาง แต่ผมไม่มีค้อนยางผมก็ใช้ค้อนธรรมดาแล้วผมจะใช้ไม้รองเอาแล้วก็ตอก กันมันแตกนะ แล้วก็มีเกียงปูนทั่วไปนี่แหละใช้ในการเกลี่ยทรายแล้วก็มีกระป๋องเอาทรายใส่มาเพื่อเผื่อปรับระดับอะไรมันไม่ได้มันเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรเงี้ยแล้วก็มี ระดับน้ำนะครับ เวลาปูแล้วก็ลองวางดูก่อนว่าไล่ slope อะไรให้ดียังไง นี่ผมก็จะเริ่มปูแล้วนะครับ แผ่นแรก บอกแล้วให้ใช้ค้อนยางใช้ค้อนอันนี้ตีทีเดียวอ่ะบินเลย เนี่ย เนี่ยเป๊ะแตะบินใช้ด้ามก็ยัง หมดแรง และแล้วนะครับหลังบ้านที่เราปูพื้นเราก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ แต่การปูเสร็จเนี่ยมันเป็นแค่ขั้นตอนแรกๆเองทีนี้ เราจะปลูกต้นไม้ตรงนี้แต่เราจะไม่ปลูก ไม่วางกระถางบนนี้เลยนะจะทำเป็นชั้นนะครับ ชั้นแบบ1 step 2 step เป็นเหมือนบันไดนะครับวางไว้แล้วเราจะเอากระถางมาวางข้างบนเหมือนสวนยกพื้นป่ะ สวนแบบสวนลอยเพื่อคุมพวกหญ้าพวกอะไรอย่างนี้จะได้ไม่ขึ้นการจัดการอะไรจะได้ง่ายๆเดี๋ยวเราจะ ทำจาก ชั้นเนี่ยจะเอาเหล็กที่เหลือๆมาทำแล้วก็เอาสมาร์ทบอร์ดปู นะครับนี่แบบเสร็จแล้วล่างมาประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้ผมจะพาไปดูเหล็กนะครับที่มันเหลือมาจาก บ้านเก่านะครับเป็นเหล็กที่เหลือๆก็มีประมาณนี้หลายขนาดรวมๆกันนะครับ เราก็จับมาว่ามันใส่ตรงไหนได้ก็ใส่ไป นั่นแหละก็เป็นเหล็กเหลือๆแล้วก็มีสมาร์ทบอร์ดที่เหลือๆเหมือนกัน <laughs> สมาร์ทบอร์ดก็หนาประมาณ6 มิลเหลือๆเหมือนกัน นะครับเราก็จะมาปู เป็น top ด้านบนให้มัน กระถางวางอยู่นะครับสมาร์ทบอร์ดข้อดีก็คือ มันไม่ผุ นั่นแหละประมาณนั้นทุกอย่างบอกเลยนะครับงานนี้เหลือๆไม่ใช่ว่าทำแล้วโอ้ยเหลือๆเยอะนะของเหลือๆไปตอนนี้นะครับ ผมก็เชื่อมชั้นวางต้นไม้เสร็จแล้วแหละ ตอนนี้เราก็สู่กระบวนการการทาสีนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็จ้างช่างทาสีมานี่กำลังทาสีอยู่เลย ถามมาซินี่ถามเดี๋ยวถาม ทาสีอะไรครับเนี่ย
สีน้ำมัน
สีน้ำมันนะครับเป็นสีดำ
มันจะได้แบบไม่เป็นสนิม
ใช่เพื่อกันสนิมนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้มันก็สนิมเยอะอยู่แล้วแหละ เพราะเหล็กมันก็เป็นเหล็กมือสองใช่ไหมมันจะมีรอยเชื่อมรอยปัดรอยปาดรอยอะไรเงี้ยเราก็ทาสีมันซะหน่อยเพื่อเป็นกันสนิมนะครับ จะได้อยู่กับเราไปนานๆเดี๋ยวพอทาสีเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะติดเป็นสมาร์ทบอร์ดข้างหน้านะครับ สมาร์ทบอร์ดเดี๋ยวมันก็จะทนน้ำทนแดดทนฝนนะครับ ตอนนี้ช่างสีก็ทาสีไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็กำลังตัดแผ่นอยู่นะครับเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดก็ตอนนี้ผมก็ตัดแผ่นนะครับเสร็จไปแล้วครึ่งนึงเป็นชั้นบนตรงนี้ มันก็เอามาเรียงไว้ตรงนี้นะครับแผ่นก็เป็นแผ่นที่มันเหลือๆก็เนี่ยครับเรียงไว้เขียนตัวเลขไว้1 2 3 4เราก็จะได้รู้ว่าเดี๋ยวติดมาติดตรงไหนนะครับ มาดูดิว่าทาสีเป็นยังไงบ้าง ทาสีก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะโครงมันก็จะเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพ เนี่ยมาดูทางนี้เห็นชัดเลย เนี่ยเห็นไหมครับ สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องเชื่อมไม่มีอะไรก็ใช้เป็นโครงไม้โครงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม้มันก็จะมีอายุสั้นนิดนึงใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นวัสดุที่เราเหลือใช้เราก็ทำไปมันผุมันเป็นอะไรก็เปลี่ยนเอาได้ เราก็ค่อยทำจากสิ่งที่เรามีนะครับ ทำไปเรื่อยๆความสุขเล็กๆน้อยๆตอนนี้นะครับผมก็จะเริ่มติดแผ่นสมาร์ทบอร์ดแล้วนะครับ ไปลงมือทำอันนี้ตัดไปแล้ว ตัดไว้เรียบร้อย เอามาวางก่อน
เบอร์3